เรบร้อยทุกคนนี่ได้เรียบร้อยเดี๋ยวคอยชิมืออันตัวสาวร้อยเบิงว่าบไรน่องงัวะม่วแต่ลินโทรศัพท์น้อน,นอูนี่วะเดี๋ยวชิลองเบิงเพิ่นชิว่าจังใดเด้อทุกคนน้องมันน้องวัวะคิดแล้วรอยม่วแต่ลินโทรศัพท์านานม่วนตะอยู่อู่ละ ร้อยนัวได้ลูกได้แซ่บปะแซ่บโอเคไปนั่งอยู่ไปไปงัวอีพอันได้ลูกแล้วเชเธอคือว่าคือว่าเนี่ยเออพี่เป็นแต่ได้ไปไปไปเบิ้งไปเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งน้ำล้นสายเขาเลยทุกคนเลยตรงห้ากันจนไหลจนไปเลยนะตรงกะมาตรงเขา ขนาดตรงกะมันไหลเลยคือว่าบรได้ปลาจาักโตเลยเมื่อคืนนียมาเร็เวเร็เวเร็วมาเร็เวเร็วเร็วไปเบิ่งงัวน้อยเร็เวเร็วสบ,บายดีก่อนสบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีมาเบิ่งงัวน้อยเด้อะ น้ำก็เมื่อคืนนี้น้ำเต็มรวดเลยทุกคนน้ำมันล้นออกมาจากฝายเฮานะคือว่าป้าที่ปล่อยไวประมาณสิบทงนี่ไปมันเลยนะกับบุกขึ้นว่าน้ำมันสีแห้งปันนี้ไดยบินเฮาคื้นดวงวดตัวนี้มันสีด้ก่อนนะทุกคน กาเป็นงวนล้านซาวนะเป็นซื้อแล้วก็ให้เฮาเลี้ยงเฮ่ากันเลี้ยงเอาลูกมันปั้นกันนะทุกคนเฮ่าบ่มีทื่นเลี้ยงครับบูมีทื่นซื้อเฮาก็เลยเลี้ยงนะนี่บูซึกว่าอีป,ปีมันนี่เหี่ยววได้ทุกคนเลยคือสิคกี้แล็ะตัวนี้กะนนี่นมเบ่ง,บงปีเหี่ยวนะทุกคนเลยแต่ว,าว่างูอ่ะตัวที่มันได้ลูกคือตัวพูนไปเบ่งนักันทุกคนเลย โต๊ะที่คืดว่าได้ครับบัวได้แต่ว่าโต๊ะที่เฮาบัวเคยซ่อมมันเลยผัดได้นะหรือว่าหรือว่ามันเป็นเพาะย้อนเฮาบัวแด้อันซ่อมมันบ่หรือจังใดเนาะทุกคนกับแปลกอยู่ด้วยละ่ะเฮากับพง่ายกับเลี่ยนกันซ่อมสาวซ่อมแรงนะสองคนแบะในกานี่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 แบะเฮานะตัวนี้เฮาคือว่ามันชีได้ลูกแล้วได้มันเฮาคือว่ามันมนันแต่เฮ้งนะถ้าเบิ้งว่ามันชีนได้บ่มันมีซองเมย์นะแบะเฮากะ แบ่แบบ่เฮากบมีอยู่สามสีโต้ทุกคนเลยกะห้ากะซื้อมาเรียงกะเริ่มแล้วด้เริ่มขย้ายแล้วได้บบดนี้ได้ไปอยู่น้ำเม่เด้ออย่ามันคืดว่าม้านนอยอย่ามันตำมาแล้ว เป็นงัวเทิกทุกคนเลยเป็นงัวเทิกที่เฮาบุกคืดว่ามันสิได้นะแม่นี่พอไม่ได้สังเกตเลยว่านมมันตึงหรือว่าอย่างอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่ำแล้วต่ำแล้วอยวาพอม้าได้๋ยวให้มันลื่นก่อนมันยังมันยังย่านอยู่น่ะโรคมันก็ยังยังไม่ได้ออกนะทุกคนเลยยาสิไปผูกบอนสิเป็นแป้นให้มันให้มันย่างแบบสะดวกสบายในตัวน้อย คำคูนคำคูนอีเท่าถือว่าได้ลูกกะชีได้กินน้องนะทุกคนเลยแต่ว่าชีได้กินบริไดกินกนี่กะท่าบัดเวลาเฮาอันเฝ้าเอาน้องมันเพละถ้าแมนเทาสลาใจก็อาจจะบริไดกินนะแต่กะถือว่าเป็นตัวแรกของปีอีกที่เฮาจะได้กินนอนะ้องงวนะคิดว่าน่าจะได้เนี๋ยเฮ้ากับเฝ้าเอารอเบิงน้ำกันทุกคนว่าชีได้นอ้องมันหรือบอมมันนี่ตอนนี้คอย เอาอูมาผูกอยู่นี่นะมานอนทางงัวได้ลูกเมื่อกี้นี่ตอนมันนอนคอยกัญยงไปบึงเลยล่ะมันกะมันเบ่งออกอยู่นะมันเบ่งน้องมันนะและบัดที่นี่บัดที่นี่คอยกับมานั่งไว้บงเก้านี่นะนั่งอยู่แถวนี้แหละงัวมันออกน้องมันออกนะมันกินน้ำคอยเรนไปเมื่อกี้นี่ ไดกระทันอยู่ดิเรียบร้อยทุกคนนี่ได้เรียบร้อยน้องงัวเดี๋ยวคอยชิมืองินตัวสาวร้อยเบิงวะบาบไรน้องงัวมวแต่ลินโทรศัพท์นอนในอูนี่วะเดี๋ยวชิลองเบิงเพินชีว่าจังไดด้อทุกคนไปเบิงนํากันน้องมันน่งัวคิดแล้วหรอวหมวแต่ลินโทรศัพท์

เอากะถือว่าได้น้องงัวมาแล้วเห็นน้าเลิฟบันนี้นะต้มสวัวได้โอ้แม่บ้านพนเดี๋ยตต้มสวัวได้ไดตแต่ว่าน้องงัวอันเดียวนี้มีมีอยู่สามบนแดงได้ทุกคนการมีชีแบงเมื่อห้เขาพะเทาไม่เท่าอยู่เพื่อนนะเพื่อนกะคือชีดีใจแล้วงัวเพื่อนได้ลูเด,<ม>ด้เดี๋ยวเอากะต้มก่อนเดีเ๋ยวเอาต้มกะจังแบงเอาเมื่อ คือชื่คำเลยทุกคนมาเนี๋ยวาทาเบิงวาสีเป็นตะกินสำลายนต้มนองงัวห้าวมาเนี่ยมันถือชิลล์นะอาอมันลงเสียงยาแล้วลงเสียงยา้นห้ากะทำความสะอาดมันเล็กน้อยห้ากะต้มเลยละคือแบบทำไม่ได้ล้างเลยเนาะเออล้างก็ธรรมดาเพราะว่ามันยังบริแตกออกมันก็เลยยังนัวอยู่นะถือว่าถือว่ามาเนี่ได้กินของดีทุกคน กาเมื่อก e ี้ห้านอนเทากะบเกือบบ่ได้นะมัวแต่นอนเพื่อนเลยขึ้นว่าอีกเขิงเพื่อมันสียออกบัตรซื้อทามันออกเลยมันจะกินเลยเด้แลนไปเอาเลยเมื่อกี้นี่ก็จนลืมหอดถ่ายบรรยากาศตอนแลนไปเอาให้บึงนะทุกคนนะก็ถือว่าเดี๋ยวทาบึงบัตต้มสุกเพราะว่าปีละเถื่อ้าเฮามีงัวแม่กะจะได้กินปีละเถื่อนะทุกคนนะร้อยเจ้าเกลือแล้วบ่ไปกาไกนี่นะ

เวลาโตรู้สึกว่ามันอิม่มหมดเลยจากว่าไก่ไปลักลงเข่าสุกเฮากะจากเพราะว่าเขาเ้าเฮากะสุกแล้วได้แต่ว่าช่วงนี้ครับพายุมันเข่าเฮาก็เลยยังพม่ทันเกี่ยวนะทุกคนเลยสรงสัยตรงใดครั้งและเปิดไก่เลยใส่เลย ตนวงัวกำลังยำ ầ m เลยนี่นะเสียดายดยเนาะใครจะยังย nhầm บลายเอาพอแล้วนัวคักๆมาเนี่ยเดี๋ยวสร้อยชนชีต้มได้ไหนี่ด้แซ่บมาเลยเป็ดไก่กระเกลืออะไรได้หนิเลยอันอย่าพ่าเบื่อกันเด้อทุกคนเด้อช่วงนี้เฮ้ากา บุหรีเข้าป่าเขาดงเขากระทายบรรยากาศอยู่ไหนอยู่หน้าให้ทุกคนได้ติดตามนํากันอันนี้นะเก็บมาเลยเก็บเบัวซุ้มเซียวอันนี้นะตั้งแต่มมือซื้อน,นั่น<อ>งูตัว h o w าสิออลูกคันดีเพิ่นเตรียมการไว้ว่างัวตัวสิออกลูกคัน <c oughs> แล้วเพิ่นก็เลยไปเก็บใบใบสมบ้มใบทุกคนอันนี้เป็นใบส้มเซียวได้ภาษาพุทธไทยวันนี้เลยวะใบส้มเซียวใบส้มเซียว เก็บมาเมื่อเกมโง่กับผู้ไว้เล็บเราอัดมีอ้อพัดโตัิโตที่อ,อกอพัดบบได้พูดแล้วก็บได้คิดเลยบม่ได้คิดเลยหาทองมันเนี่ยท่ออ้อและหาคือเห็นะทุกคนนุ่มกับบด้เบ่งพันเลยแล้วก็อันปีมันก็นยังบวใหญ่นนะเขาก็เลยคือดวามันยังบวออกดอกวอออะฮะตอนนี้เพิ่นกำลังปุ้งใส่พี่เลิศแน่นเดี๋ยวนี้นะ เ้าสีเสื้อกลกับเพลิงหอมพอนำาพดแล้วทากับเสื้อแล้วเ้าจังเสื้อไปโน่ตำลางอ๋อเดี๋ยวเ้าปรุงไปํำนี้ก่อนทุกคนแก่ข้าวเลนะดับข้าวไปก่อนแล้วก็พอนำาพดเ้าจังมาปรุงเพิ่มตอนนี้พาทุกคนมาเบึงข้าหน้าก่อนทุกคนเมื่อวานนี้คอยมาตะเวียกแล้วคอยก็มาเกี่ยวซอยสาวร้อยเพิ่นเกี่ยวมาได้ประมาณครึ่งไฮนี่แหละแล้วก็เข้าอันนี้ฮะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งนะตอนนี้คอยกระพามาเบิ้งเข่าที่เกี่ยวมือวานนี่ทุกคนหาก็เริ่มเกี่ยวนะเพราะว่ากระหู้อยู่ว่าพายุเขา่าแต่บะรููซึกว่ามันโบแห้งแล้วมันตกคอยแล้วก็บวกกับแดดพ้อมนะเฮาก็เลยตัดสินใจว่าเออคอยเกี่ยวปั้นนี่แหละเพื่อว่าเฮาอยากมีเวลาได้ขึ้นพูหรือว่าไปหาอยู่หากินอยู่บนใกล้ๆนะทุกคนก็บอกไปบ้านคนว่าเกี่ยวทา่าเฮ้ยว่า เกี่ยวไปได้ประมาณครึ่งไฮตอนแรงเฮามาแต่เวียกแล้วก็มาเกี่ยวซอยพอทีเกือบแล้วนะก็ค่ํามืดแหะแต่ว่าตอนดึกมาพฝนตกฝนตกแห้งเลยนะเบิ่งเขาเฮากะแต่ก็ยังดีแต่มันมันบ่ค่อยจุน้ําบ่ได้นี่แต่ก็บางอันก็จุอยู่เฮากจะเสมันขึ้นมาไว้แบบนี้นะตากเื่อว่าบ่ให้มัน บอลมันเปียกตัวนี้จะเป็นข้าวยอดทุกคนนะตัวนี้เป็นข้าวยอดอันนี้เป็นข้าวยอดแต่ว่าข้าวดำข้านี้ถือว่างามอยู่เลยทุกคนในระดับหนึ่งนะงามในระดับหนึ่งแนมป้าหนิโอ้เพียงงามอยู่นี่กาสีสุกแบบประมานต่อกันเลยนะหลังจากที่ห้องเกี่ยวตัวนั้นแล้วกะตัวนี้มันก็เริ่มกลมเลยเด้ บึงม้ามันมาเวียดงัวหน่อยเหาาอะไทุกคนเดี๋ยวไปไล่มันก่อนเฮ้เฮ้ยเฮ้เดี๋ยวปล่อยแม่มันก่อนมึงเถือม้ามันมาเห็ดแต่ลูกมันแม่มันจะได้ซอยนะมังกีน้นี่เข้ากับพูไว้ ไออีเทาอีเทานี่ก็ได้ลูกสามโตแล้วมีแต่โตเถิกได้ในตัวแม่ตัวหนึง่งเป็นโตที่4ีแต่สามโตนี่เป็นโตเถิกทั้งหมดเลยรวมทั้งโตหน่อยนี่พ่อม แล้วลูกตายแล้วจุกแล้วไก่จุกแล้วไก่โอ<ฮ>้โห<ฮ>แสบแท้นี่คน,น <ำ S 1> โอ<ฮ>้ดีตับนี่เมนว่ากระเด็นเลยอยลาก,กว่าเอาไม้ยังไงเอาไม้คนก็ไม่เป็น <c oughs> คิดแล้วก็ มือเศร้าก็แล้วจังได้กินบหมจังเอาเมื่อเฮือนพี่เลิศนี่นะคือรคือเหลืองเหลืองวะมองสุดสีมันบ่อยากอะไรมันบออดทนอดทนรอคือสิมืออื่นแล้วล่ะฮื่มเปร๊บปิด นี่ไ้ปงเลยอือได้แล้ววันนี้นะได้แล้วเอาเลยเสียงยังบุบปุบๆุบอยู่เลยไปปงนงคะคะโอเคแล้วนะโอหนึ่งข้าวต่อยบ่อ่าตุ๊มันหามาคำเนาะเพื่อจะได้กินข้าวกันหามาข้าวคำเลย ถ้าเป็นข้าวไหมจะชั่วโมงนี้เดี๋ยวเตาใหม่ได้ทุกคนเลยถือว่าสลองเตาใหม่ได้มืนอนีดิมแต่ว่าจนคำเพื่อทีจะได้กินเข่ามาจนเด็กนะโบเอนดาแต่คำละซอยใช้กระตูกเลยทุกคนเลยอันนี้ส่วนนี้เขาสิคินนีเองนะแต่ว่าส่วนนี้เขาเสียวเมื่อเฮือน เดี๋ยวเอาเมื่อให้พ่อเท่าทุกคนเลยอันนี้เฮากระก,กินอยู่หน้าแล้วกระเบงกับบงงนหน้าใกล้ๆน,นี่นะจะกินเหรอชิมเบิงอะไรบอกแซ่บเด้อตัวนี้นนตัวนี้นบะแมน่นี่เด้นี่คือกันไหมเอา้าแซ่บบ่ถ้าแซ่บยกโบช๊ชก่อนอกูแซ่บบ่ เอาโอเคไปนั่งอยู่ไปเลยเหมือนซิมมึงได้ทุกคนเนี่ยงังบมาได้ซิมจากตอนนั้นนี่มันครับปีน่ะเถอะแต่ว่าปีนี่เป็นงัวเขาเองเหรอแต่ละปีเนี่ยมันได้อยู่แต่ห้องโบทันมันแทบๆทุกคน เดี๋ยวให้ตะกรอบพันจิ้มนน้ำม,มันแซ่บปกติฮะคนนอนนี่ติดใจเลยนเดีอย่าเพิ่มอย่างก็ไม่ให้ต้มต้มแซ่บโอ้ต้นจีแซ่บเลยนึงน้ำโนพอเด้อคำนี่พ่อนี่ยเมือดเลวได้เนี่ยพ่อนี่มันชิเมือดเลวได้เนี่ยนี่วะ เป็ ặt, นมัดตัวน้อยๆแตะนางข้าลูกจนนายได้กินแสบๆเลยแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยเดี๋ยวป้อนข้าวลูกสาวก่อนอยากกินเองอยากกินเองบ่ลองกินกินซะเพคนอยากกินเองได้เอาใจจำกินเองซะัคนน่ากับ xe bó đôi xe bó đôi đôi ảo đi nào lộ Mama chụp con, thưa à. <laughs> กับข้าวเห่ากันเรียบร้อยเลยได้แต่การยังมีอันมีข้าวปุ้นมาเพิ่มอีกเล็กน้อยนะในยามคำขึ้นกับชีประมณในี่แหละทุกคนเลยจะบอกคอยเห็นรายละเอียดความเป็นธรรมชาติมานได้เพราะว่ามันมืดนะหน้าเห่ากับมีไฟดอกเดียวนี่แหละนี่ดอกไฟน,น้อยนี่นะต่อกับมองไฟมานมาซิมมึงเนาะใส่มัเขือเงี้ยงเลยก็ ี่ก,กินยาด้วยไหมเนี่ยเป็นแลืมแทบจบต้องซิมอีกโ ซิมบ่เนี่นะิมปลาทั่าถ้าของกินน้อยนี่บ่ได้ได้เนี่ได้ซิมหลายบ่เนี่นะนั่นเนาะคับวะปีละเถื่อปีกายนี่ได้กินของหมูนะหมูแบกหายหน่อยนึง พีนขนาดทุกคนนอะอืมมมตังมตังมตังสำหรับคลิปนี้เฮาการสีไดจบเพื่อนเซมีทุกคนเดี๋ยวพบพ่อกันใหม่ในคลิปหน้ามัน,นิกาเป็นการอยู่ไฮยู่หน้านะ เพราะว่าช่วงนี้เฮาบ่มีเวลาหรือว่าสีขึ้นไปหากินอยู่ปลาอยู่ดงกะยังบ่มีเวลาเพราะว่าเขาก็เริ่มซุกแล้วตอนนี้อ่ะจังได้ก็อยาทุกคนติดตามเป็นกําลังใจให้ชนน่องแน่นอนของบาบอนเด้อทุกคนสําหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไว้เพื่อนสิเนซสนํเนพบพ่อกันใหมในคลิปนาหรือว่าวิดีโอต่อไป,ไปแล้ว